เหลือมนะคะวันนี้ งูเหลือมอ่ะวันนี้นะทุกคน อุ้ยว่าเอาเดี๋ยวเราเครียด ทักทายค่ะน้องเบล หาวแล้วก็นอนรถคนข้างหลังมาสั่น น้องเบลคือตาสวยแท้จ้าขอบคุณค่ะ มันบ่แม่นเป็นน้ำแอปบ่คะ สาธุเด้อให้ฝนตื่นลงมาค่ะไอ้กอดอย่าฝ่าว่า
เป็นตกวันอาทิตย์เหรอ
แต่ตอนที่หนูขี่รถมาน่ะ มันมืดอีหลีเดะมันครึ้มมากเลยทุกคนแต่ว่าพอมาถึงแล้วมันก็ ก็แจ้งสว่างปานดวงอีเกิ่ง <laughs> สวัสดียายปาน บอกรักที่ไดโนเสาร์แน่ แต่ตอนนี้บ่ได้อยู่แถวไดโนเสาร์เด้อนะคะ บอกรักบ่ได้นะคะ ใครแยกระหว่างงูเหลือมกับงูหลามออกช่วยบอกที เอ้ามันสิไปยากอีหยังเนาะ สั่งอาหารทะเลไว้รอยายหนึ่งแล้วว่าซั่น
ผู้ใด
อาจารย์ <laughs> แล้วว่าสิพาพี่หนึ่งไปกินหมึกช็อต
ผู้ใด
อาจารย์แดง
ไอ้แดนนะ
ค่ะ
เราสั่งอาหารทะเลอยู่ใส่หม่องใดก่อน
มีแต่หมึกช็อตบ่ค่ะบ่มีงัวช็อตบ่ พี่หนึ่งแล้วอยากกินงัวช็อตไหมคะบ่มีบ่ค่ะ
แม่น
อยากเป็นแว่นตาเด้สิได้อยู่ในสายตาเบลนิภาดา
อืม
โอ้ย อีกเยอะอีกเยอะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะคะ เราก็จะออกไปข้างนอก ปักตะไคร้ด่วน มันบ่มีตะไคร้ไหมคะคันมีหนูสิปักเลยล่ะอีหลี หนูบอกเลย หนูบอกเลยว่าหนูมั่นใจ นี่แหละความจริงล้วนๆ
โอ้ยขานเว้า
ใจเย็นๆเด้อนะคะ ใจเย็นๆนะคะไม่หยังกะ ค่อยๆบอกค่อยๆจากันเด้อนะคะ
ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องส่วนตัวของตัวเองมากเท่าไหร่เวลามาทำงานนะคะ
เบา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  พี่ไม่ตอบเม้นหนูเลย ตอบอยู่ค่ะ ขอโทษนะคะ
ที่
หนูจะปักแน่วันนี้แหละ
อื่น
พรุ่งนี้หวยออกเบอร์อะไรคะ เบอร์ห้องนี่แหละค่ะ
สองศูนย์แปด
เบอร์ห้องเนี่ยมันสิออกแท้ละ อยู่ไหนครับ วันนี้อยู่ที่ชลบุรีนะคะทุกคน ขอเบอร์ห้องจ้า นี่แหละค่ะเบอร์ห้องอะอยู่ประตู มันบอกว่า แว่นสีฟ้ากับห้องนอนสีชมพู ไม่ใช่แว่นสีฟ้านะคะ มันเป็นฟิลเตอร์นะคะ มันก็เลยเป็นสีนี้ มันเป็นสีใสนะคะ เอฟ ซี จากฮาวาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝนไม่มีมีแต่พายุ จริงเหรอคะบ่ตกดอกมื้อเนี่ย สวัสดีพี่ฟิวนะคะ คนจังหวัดใดครับ จังหวัด จังหวัด ขอนแก่น <laughs> เป็นคนขอนแก่นค่ะ เห็นไปเห็นป้ายมาเจ็ดสิงหามาอำเภอพี่ด้วย เจ็ดสิงหาเราอยู่ไหนครับพี่หนึ่ง
อยู่นครไทยค่ะ
นครไทยนะคะ พี่เกมมาหาไหม พี่เกมมาหาไหมคะ สวัสดีอาจารย์บอลนะคะ สองศูนย์แปดมันมานมาสั่นคุณสุรนัทพรุ่งนี้ขอให้มันหมานนะคะ <laughs> มืออื่นเด้อ ผู้ใดได้มาไล่กับมาเลี้ยงหมูกระทะนะเด้อเนาะ สวัสดีพี่บอลนะคะ วันนี้สวยจัง สวัสดีพี่ปุ๋ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หนูเห็นแต่โพสต์ในเฟซ แต่คนไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วนะคะ ปลอดภัยนะคะ สวัสดีครับ น่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ นครไทยวันที่เจ็ดสิงหานะคะ ขอบคุณคิวงานนะคะ ใช่ใช่ของยายปันรับไหมคะ
วันไหน
วันที่เจ็ดไหม หรือว่าวันที่สิบ
วันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดนะคะ ขอบคุณคิวงานนะคะ จากอ่า ซี อี โอ นะคะ ซี อี โอ ปันปันนะคะ วันนี้ <laughs> ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อนะคะ ได้บุญหลายๆเด้อนะคะ เอฟ ซี จากดวงจันทร์ครับ โอ้ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แถวนั้นแบบว่าอากาศสดชื่นดีบ่เนาะค่ะ <laughs> อยากไปแต่ฝนตกแรงมาก วันนี้เหรอคะ ตอนนี้ไม่ตกนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ ไม่ตก สิบห้าสิงหาเจอกันที่สุรินทร์ ขอบคุณค่ะ พี่นิด รอเจอนะคะทุกคน เดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตคิวงานเดือนสิงหาอยู่นะคะ ให้ให้ผ่านสิ้นเดือนนี้ไปก่อน เห็นข้อความไหมเห็นค่ะ อ้ายไปใส่ครับ วันนี้พี่ลำเพลินไปถ่าย ไปถ่ายเพลงละครนะคะทุกคน กำลังฟังเพลงน้องเบล ขอบคุณค่ะ คิดว่างวดนี้เลขอะไรมา นูน <coughs> หนูมักอัน <laughs> คุณเด้อบ่ออกดอก
ศูนย์สี่
<laughs> บอหวดนี้บ่มีศูนย์
นี่
บอมี <laughs> มันสิออกแปดศูนย์ <laughs> วันที่สิบสิงหาคมสวนอาหารรีแลกซ์จังหวัดขอนแก่นจ้า ขอบพระคุณคิวงานนะคะ ขอให้โชคให้หมานเด้อนะคะ <laughs> น่ารักจังแฟนไผ่วะสันไม่มีแฟนนะคะ เราโสดนะคะ เตยแน่สาว สวัสดีพี่บอมค่ะ พี่บอมมาหาน้องไหมนี่ มาหาน้องไหม อุ้ยตาหนูคือหยืดเถอะวะ มันมานเด้อลานเบลคนสวยขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่เฟิร์นนะคะ บอกเลขหน่อยครับ โอ้ยหนอ น้องเบลอะไรอยู่ข้างหู อะไรคะ โมมี่ด้วยค่ะ ผมอยู่เขาหินซ้อน เขาหินซ้อนอยู่ไกลไหมคะ
ไม่ไกล
ไม่ไกลนะคะ มือนี่เขาพรรษา คือบอไปเวียนเทียนกับอายลำเพื่อนครับ อ๋อ ต่างคนต่างทำงานนะคะ แปดเจ็ดมาแถบพี่หนึ่งเพื่อนว่า แปดเจ็ดเดมาแต่เลขมาแต่ใส่ค่ะ
อย่างนี้
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ใกล้ภูเขามากเลย หน้าเหมือน <laughs> หน้าเหมือนน้องเบนวิภาดาเลย
อืม
ตาคือตูบแทนหนูไห้ตัวค่ะ เมื่อคืนนี่หนูนอนห้องไห้นะคะ <coughs> ตาหนูมันบวมอยู่ติพี่หนึ่ง
บัว
เพิ่นคือว่า กินตับเด้ <laughs> เผยมาว่า
ไม่บวมนะ ไปทำดอลลี่อายมา
เมื่อกี้หนูพูดอะไรนะ หนูว่าสิเว้าอีหยังวะ ก็เลยลืมซ้ำ เดือนนี้มีวันหยุดราชการกี่วันจะไปทำบัตรใหม่
เราจะโปรโมตเพลงของคุณจากฮาวายอย่างสมัครใจได้อย่างไร
คืออะไรคะ
จากฮาวาย ยู เอส เอ และฉันจะเลือกแชร์ไลฟ์ของคุณเพื่อสนับสนุนคุณ
เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะคะ เราก็ จะออกไปแล้ว ผมชอบเสียงหัวครับ
เฉียงหัว
เศร้าเด้ออย่ามาให้ เอา คนอกหักเนาะ ธรรมดาแล้ว ธรรมดาล่ะ คนโสดเนาะ คือว่าบ่มีแฟน แฟนคลับดิ เอาแฟนคลับกับแฟนมันก็คนละอันกันค่ะ มักตอนเจ้าหัวคักเด้อ <coughs> เอฟ ซี จากธาตุพนมขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสหนูหนูอยากไป หนูอยากไปอยู่นะคะ พระธาตุพนม คิดถึงยายหนึ่ง สวัสดีน้องพิมพ์
ผู้ใดน้องพิมพ์
น้องพิมพ์
โอ้ยขาว
เอฟ ซี คนสวยครับ ขอบคุณค่ะ หนูเป็นสีหักเหรอตอนเนี้ย คือพ่อซ้ำ เมื่อคืนนี่บอทุกคนเมื่อคืนมีใครได้ดูวอลเลย์บอลไหมคะ เป็นยังไงบ้าง เขามีอะไรกันเหรอ กลับบ้านใส่กางเกงเท่ให้ดูหน่อยค่ะ อ๋อ พี่ปุ๋ยส่งมาเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ มือแห่เจ้าตาหักคักเด้อ มือแห่อยู่สารคามบ่ค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกคน <laughs> มันบ่มีหม่องให้เต้นเนาะ อยู่เทิงรถแห่แหม มันไม่เหมือนเวทีนะทุกคนแบบว่า มันเต้นบ่ได้อะ แต่ว่ามันก็ม่วนไปคนละแบบ ความรู้สึกมันตัดต่อบ่ได้ <laughs> หนูคือหนูวินหัวมากเลยตอนเนี้ย ติดตามจากฝั่งลาว ขอบคุณค่ะ หนูปวดหัวมาตั้งแต่มื้อเช้านี้แล้ว ปวดหัวข้างเดียวนะคะ แม่นครับ ผู้ใดคะ พี่อัษฎาวุธ อ๋อ หนูจำได้แล้ว <laughs> พี่ที่ทำแบบนี้ใช่ไหม หรือว่าคนละคนวะ พี่ที่พี่ทำแบบนี้ใส่หนูใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมคะ พี่อัษฎาวุธ คนอย่างมาตาฮักแท้ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ ความรู้สึกมันเป็นยังไง ความรู้สึกมันเป็นแบบว่าสดๆ <laughs> ไมเกรน ไมเกรนเหรอคะบ่หูคือกัน แมนครับ <laughs> หนูจำได้อยู่นะคะ พี่อัษฎาวุธ พี่ที่เรียกหนูบ่อยๆนะ แล้วก็ทำแบบนี้ <laughs> แล้วก็ทำแบบนี้เหรอ คอยขึ้นกัน ขอบคุณนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่อยู่ใกล้ วัดโป่งสะเก็ดนะคะ จังหวัดชลบุรีก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ พี่การขึ้นก่อนหนูนะคะ หนูขึ้นทีหลังนะคะทุกคน <laughs> พี่เบลอยู่ไหน อยู่ชลบุรีค่ะตอนนี้ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ เอาเพลงหยังค่ะ โสดแล้วบ่ <laughs> หนูก็บ่เคยมีแฟนด้วยค่ะ ความพยายามเกินร้อย อันนี้หมายถึงอะไรคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ อันนี้คือคำชมใช่ไหมคะ มีคิวมาเล่นสมุทรปราการบ่นอ สมุทรปราการวันไหนนะคะพี่หนึ่ง ยี่สิบ
ยี่สิบสิงหา
ยี่สิบสิงหาค่ะ ที่ร้านสกาล่า สวัสดีจ้าน้องเบล สวัสดีค่ะ พี่กิ่งแก้ว ไปตรวจสุขภาพประจำปีบ้างนะคะ หนูว่าจะไปตรวจอยู่ค่ะทุกคน หนูเป็น หนูเป็นความรู้สึกที่แบบว่า เวลาที่หนูงอตัว แล้วก็ลุกขึ้นแบบเร็วๆอ่ะ หนูเจ็บตรงเนี้ย เขาเอิ้นว่าอย่างอ่ะ ลงมานิดนึง จากหน้าอกลงมานิดนึงอ่ะ ตรงกลางเลย หนู หนูสิแบบ มัน บอกความรู้สึกจังใดวะ มันบอกบ่ถูกมา มันจะเป็นแบบ ยืดตัวได้ช้ากว่าคนอื่นไหมทุกคนเข้าใจไหม ผิดว่า บอกเคยมีแฟนด้วยค่ะ ถ้ามีก็เห็นแล้วนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่เห็นนะคะ ตรงลิ้นปี่เหรอคะ เนี่ยมันเจ็บ เวลาที่ก้มแล้วก็แบบขึ้นมาไวๆอ่ะ ไม่ได้นะคะ ชลบุรีเจ็บไหม <laughs> ถ้าชน ชนแรงๆก็น่าจะเจ็บอยู่นะคะ เจ้าคืองามแท้ขอบคุณค่ะ
เขาอยู่อ๋อ
น้องเบลคนเก่ง จากมือพี่คงได้เจอพี่อยู่นวนคร เจ้าโสดแล้วคอยก็บ่ผิดหวัง <laughs> ร้องเพลงหลวงปู่ศิลาให้ฟังหน่อยครับ อ๋อ หนูเห็นอาจารย์ส่งมาให้อยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้อันนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหนู หนูต้องไปติดต่อกับเพื่อนก่อนว่าสิให้หนูร้องบ่นะคะ <laughs> พ้อกันเด้อ ยี่สิบ สิงหาคม ค่ะ เจอกันนะคะ อ๋อ วันที่สามสิบไม่ได้มาเหรอคะ พี่สายฝนได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันวันที่ยี่สิบค่ะ บอมาสารคามแน่ติ <laughs> อยากไปอยู่นะคะ เจ็บอีกแล้ว อย่าทำงานหนักสิ หนูไม่ได้ทำงานหนักเลยค่ะ หนูไม่ได้ทำงานหนักเลยนะคะทุกคน หนูมันเป็นเองอะ มาเที่ยวกัน แฟนเท่ากับพัดลม สวัสดีพี่ออฟต้านะคะ รีวิวพี่ลำเพลินหน่อยได้ไหมคะ รีวิวไปเยอะแล้วค่ะทุกคน พูดไม่รู้เรื่องนะคะ คุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ พี่วิวน่ารักจัง ขอบคุณค่ะ สมุทรปราการมาเล่นที่ไหนคะ ที่ร้านสกาล่าค่ะ มาระยองบ้างนะครับ ใครที่สนใจติดต่อคิวงานได้นะคะ จีบได้ไหมคะ <laughs> ต้องถาม ต้องถามพี่พี่แฟนคลับดูนะคะ ว่าจะให้จีบหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวหนูจะไปแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าแบตจะหมดแล้ว